สำบายดีทุกคนมื้อนี้เข้าสู่รายการสวนหัวพายิ้มข้าพเจ้าลี่เลี้ยวซ้ายก็นึกว่าก็ขอขอบใจผู้สนับสนุนหลักกาวยากระเบื้อง กาเต็งรอซุมือยิงทายิงหัวกันเก่าทุกคนแหงซื้อแหงเสียเงิน สนใจโทรหาเพิ่นได้ ห้าแปดหนึ่งสองเก้าสามแปดเจ็ดกะขอเป็นเกียรติทางรายการทุกคน เจอกับท่านเต่งรอซุมือท่านประธานบริษัทเลยทุกคน เอาตัวมือเพิ่นแดสบายดีเนาะท่านประธานก็มื้อนี้ก็ขอเป็นเกียรติท่านประธานหลายเด้อที่ว่าท่านมาร่วมรายการกับพวกเขา
สวัสดี อืม
กะเขาก็มีคำถามมาถามท่านประธานแล้วเด้เอาไวๆแล้วนะทุกคนเนาะก็คือช่วงนี้มันช่วงฤดูฝนเนาะทุกคน
แม่นแม่น
อ่าเขาก็จะมีคำถามมาถามท่านประธานนั่นแหละว่าท่านประธานมีคำแนะนำให้ท่านผู้ชมเพิ่นแนวใดคือหลังคาท่านผู้ชมเพิ่นบางคนก็แม่นหัวปกแป๊กปกแป๊กอยู่กับบ่ฮู้เนาะให้ท่าท่านมีแนวทางแนวใดก็ให้บอกอันน่ะท่านผู้ชมเพิ่นให้เพิ่นไปแก้ไขหลังคาเพิ่นแหน่
สบายดีเนาะเฮาแนะนำเลยเนาะสินค้าของพวกเฮาเนาะแนะนำให้ใช้กาวยากากระเบื้อง กาเต็งรอซูมือเพราะว่ากาวเฮานี่ผลิตมาจากประเทศฮ่องกงโดยตรงเนาะหรือว่า Make in Hong Kong
โอ้โหผลิตจากประเทศฮ่องกงพุ่นน่ะ
No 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 เจ้าออกเสียงบ่ถูก
แนวใด
Make in Hong Kong
ป้าโอ้ท่านประธานพิลึกแท้ๆเนาะท่านประธานเนาะ
แม่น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 
โอ้ท่านประธาน อันนั้นเป็นประโยชน์ของมันอีหลีเนาะหั่น
แม่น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 แน่นอนนะ
โอ้ทุกคนก็คือสิบ่ได้หยังแหละทุกคนคำแนะนำนี่ เอาฉะนั้นเราไปคำถามที่สองต่อเลยทุกคน ก็คือการเติบโตของบริษัทเพิ่นนี่ ให้ท่านประธานเว้าให้ท่านผู้ชมเพิ่นรับชมรับฟังดู ให้เพิ่นติดตาม เป็นแนวใดท่านประธาน
โอ้คำถามที่สองเนาะแนวทางของเฮานี่มีเอ่อเกี่ยมตัวขยายเข้าสู่ตลาดเนาะ
ตลาดหลักทรัพย์ว่ะท่านประธาน
ส่วนมวล
ป้าดตัวท่านประธานแล้วมันลึกจะได้เนาะ
ส่วนมวลก็พอแล้ว
ตลาดสวนมอนทุกคน เอาทุกคน ติดตามนำกัน ตลาดสวนมอนเข้าไปเบิ่งเลยทุกคน เอาทุกคนเข้าสู่คำถามสุดท้ายของรายการนะทุกคนเขาก็จะถามท่านประธานคือเพิ่นสิมีแนวทางขยายตลาดเฮาแนวใดเพื่อสิไปสู่ตลาดโลกทุกคน เอาให้เพิ่นอธิบายให้ฟังเด้อทุกคน
ทุกคนบริษัทเฮานี่สิขยายตัวไปสู่ฮ่องกง
โอ้ขยายไปฮ่องกงเมื่อท่านประธาน
แม่นแล้วเด้ขนาดตลาดสวนมวนเขาไล่จับลึงนึงขึ้นละ
ของเจ้ามันคือพิลึกแท้
มันเป็นแนวนั้นเด้
ป้าตัว เอ้าท่านประธานเป็นหยังเขาจึงไล่จับพวกเจ้าอยู่สวนมอน
โอ้บ่พวกน้ำยาเขาเด้
มันเป็นจังได
แบบว่าแห้งท้าแห้งหัว ใครก็ไล่จับ ซื้อหลายเท่าไหร่นะเบิดเงินหลายเท่านั้น มันเป็นแนวนั้นนะ
โอ้
แล้วตำรวจก็เลยไล่เด้
รถ ตำรวจมาตำรวจมา
อืม
ตำรวจมาว่ะ
แม่
โอ้ยทุกคนเนาะเอาสุดท้ายนี่ก็ บ่มีหยังเนาะมาสัมภาษณ์ท่านประธานท่านประธานก็คือแบบลักษณะต้มตุ๋นประชาชนเนาะทุกคน มีก็คันสนใจก็โทรหาเพิ่นตามที่ข้อยบอกอะไรอยู่ทำอีทนั่นแหละทุกคนเอาก่อนอื่นเพิ่นก็ขอขอบใจเนาะ ขอขอบใจให้ทุกท่านและขอความสนับสนุนจากทุกท่านให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ให้ได้ทุกคน ขอขอบใจได้ทุกคนเด้อเอา